พิธีลงนามถวายพระพรและสดุดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา 5 ธันวาคม 2554 ที่โรงยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งอำเภอเมืองราชบุรีนายชวนชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้นำประสบนิกรชาวราชบุรีประกอบด้วยข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษารวมในพิธีลงนามถวายพระพรและสดุดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2554 ซึ่งในครั้งนี้ได้อัญเชิญพระแสงราชศาสตราวุธประจำเมืองราชบุรีสมัยรัชกาลที่ 6 ร่วมพิธีด้วยโดยมีพระสงฆ์10 รูปเจริญชัยมงคลคาถาพร้อมกับทหารกองเกียรติยศยิงสตุล 21 นัดต่อจากนั้นเป็นพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนพร้อมนำข้าราชการพลเรือนข้าราชการทหารและข้าราชการตำรวจกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณตนเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดิน
ยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจาภะคะวะโตอะระหะสัมพุทธัสสะ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง
สังฆัง
ขอประกาศราชสดุดีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อายติทิพยวิมานมาศเมืองสวรรค์ชั้นชกามาวจร อีกทั้งเทพเจ้าอันมีมเหสวนศักดิ์สิทธิ์ ทรงมหิทธิ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะประพฤติปฏิบัติตน จะประพฤติปฏิบัติตน เป็นข้าราชการที่